สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สามมา role play ในเรื่องของตัว Mu X นะคะ Mu X รุ่นที่จอดอยู่เนี่ยค่ะ เป็น Mu X หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็นตัว Active Active นี่ก็คือจะเป็นรุ่นแรกนะคะ ของตัว Mu X ตัวใหม่ค่ะ ที่มีด้วยกัน สี่ รุ่น แต่ว่ารุ่นที่จอดอยู่เนี่ยค่ะ จะเป็นรุ่น Active รุ่นแรกราคาไม่แพงนะคะ ราคาเงินสดจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีแต่สีบรอนซ์เงิน เพราะฉะนั้นลูกค้าที่สนใจตัว Mu X แต่ว่าไม่อยากจะใช้ออปชันอะไรเยอะมากนะคะ ให้เลือกรุ่นนี้เลยนะคะ เลือกรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าดูนะคะ จากกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะคะ มีโลโก้อีซูซุตัวใหญ่นะคะ กระจังหน้าสีดำ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daylight แต่ว่าเราจะไม่มีตัวไฟตัดหมอกให้นะคะ ลูกค้าสามารถใส่เองได้นะคะ คราวนี้เรามาดูจากยางนะคะ ถ้ายางเป็นรุ่น Active ก็จะให้เป็นล้อแม็กแบบนี้นะคะ ล้อแม็กแบบนี้ก็คือให้ยางในขนาดนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนแม็กนะคะ เป็น ยี่สิบ หรือว่า สิบแปด นี่ก็คือสามารถ turn ได้นะคะ กระจกข้างจะเป็นสีดำนะคะ พูดถึงแล้วว่ากระจกข้างสีดำก็สวยหรูนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ อ่า ข้างในนะคะ ข้างในลูกข้างในนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะคะ รุ่น Active แล้วก็ให้ตัวเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ มีออโต้โฮให้นะคะ แต่ตัวตัวคอนโซลหน้าเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นแบบธรรมดานะคะ แอร์ยังไม่จะไม่ใช่แอร์เขาเรียกว่าปรับแยกได้นะคะ เบาะจะเป็นเบาะเขาเรียกว่าเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ตัว Active ตัวนี้ค่ะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ พูดถึงแล้วว่าถ้าลูกค้าต้องการราคาแบบไม่ไม่สูงมาก ออปชั่นไม่เยอะ ใช้ตัวนี้เปลี่ยนแม็กใส่ไฟตัดหมอกอะไรได้นะคะ ตัวประตูหลังนะคะ จะยังไม่ให้ตัวเขาเรียกว่าเป็นระบบ เหมือนที่ว่าเป็นระบบไฟฟ้านะคะ มันยังไม่ให้เราสามารถเปิดเองนะคะ ตัวนี้ พอเรากดตัวนี้เราก็ดึงขึ้นมาเปิดเองนะคะ ยังไม่เป็นรุ่นที่ว่าเป็นรุ่นท็อปที่เป็นเขาเรียกว่าใช้สวิตช์นะคะ เป็นรีโมท อันนี้เราก็ปิดนะคะ อ่ารอบคันแล้วก็สวยหรูนะคะ เพราะว่าบันไดข้างนี่ก็เป็นสีดำ พูดถึงแล้วว่าถ้าตัว Active เนี่ยค่ะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาท ลูกค้าเปลี่ยนแม็กนะคะ เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ ก็สวยหรูแล้วนะคะ ใส่ไฟตัดหมอกให้ เพราะกระจังหน้าก็สวยหรูหมดนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วย หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาท เป็นราคาเงินสดนะคะ ถ้าลูกค้าดาวเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถเจ็ดที่นั่งเอาไปขับนะคะ เพื่อเป็นรถครอบครัวแต่ไม่อยากใช้ในราคาที่สูงมากนะคะ ก็มีอะไรก็ทักเข้ามาที่เพจที่สามได้นะคะ เพราะว่า Mu X ตอนนี้เนี่ยค่ะก็คือสามารถจับจองได้นะคะ มีรถส่งมอบค่ะ ถ้ายังไงก็วันนี้พี่สามก็ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ